นักท่องเที่ยวชาวมาเลย์เผยจากแต่ก่อนไม่เคยคิดที่จะไปท่องเที่ยวในเมืองไทยเลย แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวหลักของประเทศไทยที่มีจำนวนเกือบแตะสี่ล้านคนเป็นชาวมาเลเซียซะอย่างนั้น ในมุมมองของชาวมาเลนะครับเขาก็มาจากผู้คนที่อยู่ในประเทศที่พาสปอร์ตสามารถเดินทางฟรีวีซ่าได้มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ประเทศจากทั่วโลกเลย หรือพูดง่ายๆ ชาวมาเลจะไปที่ไหนบนโลกนี้ก็ได้นะถ้ามีตังค์แต่ในยุคปัจจุบันกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ชาวมาเลแห่เที่ยวไทยเกือบแตะสี่ล้านคนเข้าไปแล้ว มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งตรงที่ยอดนักท่องเที่ยวจากแต่ก่อนที่เป็นชาวจีนที่ครองแชมป์ แต่ทุกวันนี้กลุ่มนักท่องเที่ยวหลักที่ครองแชมป์ในวันนี้กลับกลายเป็นมาเลเซียแทน ความเห็นในคอมเมนต์ของนักท่องเที่ยวชาวมาเลนะครับ บางคนก็บอกว่าแต่ก่อนเขาเนี่ยไม่เคยคิดที่จะไปเมืองไทยเลยนะ แต่พอหลังจากที่ปิดประเทศมาอย่างยาวนานแล้วก็เปิดประเทศ ไม่รู้อะไรดลใจ และไม่รู้ว่ากระแสมันเริ่มมาจากตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบปากต่อปาก แล้วก็เห็นผ่านสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง จากแต่ก่อนที่ไม่เคยคิดจะไปเมืองไทยเลย แต่กระแสของการเดินทางในไทยก็ทุกคนต่างไปที่นั่นกัน ทำให้ผมอยากเดินทางไปพื้นที่อื่นๆมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันนี้สถานีรถไฟที่เดินทางไปที่ประเทศไทย ถ้าไม่ได้จองไว้นะนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลย และอาจจะไม่ได้ไปก็เป็นได้ ผมคิดว่าไม่ว่าการเดินทางด้วยรถไฟเองก็อาจจะต้องเพิ่มรอบการเดินทางจากมาเลเซียไปที่เมืองไทยมากขึ้น เนื่องจากความนิยมที่เกิดขึ้นมันน่าทึ่ง และทำให้รู้สึกเหมือนได้ออกนอกประเทศโดยที่ค่าใช้จ่ายไม่สูงมากนัก ผมไม่รู้ว่าเป็นความอัดอั้นของผู้คนตลอดสามปีที่ผ่านมาหรือยังไงกัน แต่บางคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าเขาชอบจุดชมวิวที่ประเทศไทยมากเลย มีทางเลือกจุดชมวิวมุมถ่ายรูปที่หลากหลาย การได้ไปถ่ายรูปที่เมืองไทยเป็นอะไรที่ดูแตกต่างจากสภาพแวดล้อมในมาเลเซียอยู่ แม้ว่าจะถ่ายออกมาคล้ายมาเลอยู่บ้าง แต่การไปที่เมืองไทยบริบทมันแตกต่าง ความเป็นอิสระในการท่องเที่ยวก็มีมากกว่าด้วย ผมชอบในความเปิดกว้างของเมืองไทยนั่นจึงทำให้ผมเห็นภาพที่มันไม่ได้เห็นที่มาเลเซีย แม้ว่าจะมีสภาพแวดล้อมที่คล้ายกัน แต่ความอิสระในไทยนั้นทำให้เห็นอะไรที่มันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเรื่องอะไรนั่นน่าจะเป็นความคึกคัก ความอิสระนะครับ ทั้งเรื่องอะไรต่างๆที่เมืองไทยเปิดกว้างได้มากกว่านะครับ เขาก็บอกว่ามันเป็นความแปลกตาในความรู้สึกของเขามากเลย ความเห็นต่อมาครับบอกว่าการได้ไปเที่ยวประเทศไทย มันก็เหมือนเที่ยวมาเลเซียแหละ ถ้าใช้ให้ผมพูดตามตรงนะ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเลยก็คือเมืองไทยจะมีสีสันมีอะไรสนุกๆให้ทำมากกว่า เมืองไทยเป็นเหมือนเราไปที่ประเทศของเราเองนี่แหละ แต่ว่ามันจะเป็นในด้านตรงข้ามในกฎข้อบังคับที่แตกต่าง อันที่จริงผมต้องบอกว่ามันเป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากทำในมาเลเซียมากๆเลย แต่ถ้าว่ามันเป็นข้อจำกัดและอาจจะมีราคาที่สูง เมืองท่องเที่ยวของไทยหลายแห่งมีหน้าตาคล้ายกับในมาเลเซีย แต่ความแตกต่างก็คือมีสีสันที่มากกว่า ผมบรรยายความรู้สึกไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันจะมีความรู้สึกประมาณว่าจะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องเกรงใจใคร ในขณะที่ความเห็นในอีกมุมมองนะครับก็บอกว่าเขาไปที่เมืองไทยเนี่ยเขาไปที่เยาวราชนะครับเขาชอบไปซื้อของกินไปช้อปปิ้งไปใช้จ่ายที่นั่นเขาบินไปที่กรุงเทพเลยโดยก็พูดให้เห็นถึงมุมมองที่แตกต่างนะครับว่าเมืองไทยจะไม่เลือกปฏิบัติกับเขาเลยอีกทั้งยังมีความเป็นมิตรมากๆคนไทยไม่ได้สนใจซะด้วยซ้ำว่าคุณมาจากที่ไหนแต่ถ้าพวกเขารู้ว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยวคุณจะได้รับความช่วยเหลือได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีทุกคนได้รับบริการที่ดีอย่างเท่าเทียมฉันรู้สึกชอบการบริการของคนไทยมากๆไปร้านค้าที่ไหนพวกเขาก็บริการดีหมดเลยซึ่งขอโทษหน่อยนะถ้ามันจะมีการเปรียบเทียบถ้าเป็นที่มาเลเซียฉันบอกได้เลยว่าไม่ใช่ทุกร้านที่จะเป็นในแบบที่ฉันพูดนะแต่ในประเทศไทยทุกคนจะเป็นมิตรอย่างไม่เลือกปฏิบัติอย่างแท้จริงแต่สำหรับเพื่อนๆของฉันพวกเขาอาจจะชอบไปที่กรุงเทพเพราะมีความอิสระมากกว่ากัวลาลัมเปอร์มากเมืองก็เป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่กว่าดังนั้นกรุงเทพจึงดูเป็นเมืองที่มีอะไรให้ทำมากมายพวกเขาแทบจะไม่ไปสิงคโปร์กันเลยทีเดียว ในขณะที่ชาวมาเลบางคนนะครับก็บอกว่าเขาต้องการมาสัมผัสอากาศที่หนาวนะครับก็คือพอขึ้นมาทางตอนเหนือของไทยสักหน่อยนะครับหรือแม้แต่ไปที่กรุงเทพเองก็ยังพอได้รับความหนาวเย็นอยู่บ้างนะครับในช่วงฤดูหนาวโดยเขาก็คาดหวังกับช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงมากๆเลยนะในความรู้สึกของเขาก็บอกว่าเป็นการเดินทางที่ประหยัดนะครับมันไม่แพงจนเกินไปมันสามารถเดินทางไปได้อย่างรวดเร็วด้วย อากาศที่หนาวเย็นครั้งแรกที่ฉันได้สัมผัสก็คือขึ้นทางตอนเหนือของประเทศไทยและนั่นคืออากาศหนาวเย็นแบบที่เป็นครั้งแรกจริงๆที่เคยได้สัมผัสก็คืออยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละ อันที่จริงสมัยก่อนฉันเคยเดินทางไปกับพ่อกับแม่โดยเดินทางทางบกก็คือขับรถขึ้นไปตามพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย ต้องยอมรับว่าตอนนั้นการเดินทางยังไม่ได้สะดวกมากนักถนนหนทางยังไม่ได้ราบเรียบแต่ทุกวันนี้มีการปรับปรุงพัฒนาดีขึ้นพวกเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เติบโตมากขึ้นมากๆแหล่งท่องเที่ยวมีตามจุดต่างๆและผ่านเมืองต่างๆก็สามารถแวะท่องเที่ยวได้หมดเลยนั่นคือความอัศจรรย์ของประเทศไทย ต้องใช้คำว่าไม่ว่าจะไปเมืองไหนของไทยก็สามารถแวะเที่ยวได้จริงๆมีของกินที่อร่อยและก็มีสิ่งให้ทำมากมาย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับยังวนอยู่กับเรื่องของความอิสระเสรีนะครับที่เขาชอบมากๆเกี่ยวกับเมืองไทยโดยก็บอกว่านอกจากค่าใช้จ่ายที่ถูกแล้วความอิสระเสรีอย่างที่ไม่มีใครมาตำหนิคุณนั่นคือสิ่งที่เมืองไทยจะมอบให้กับคุณได้ผมสามารถออกไปสนุกสนานที่ไหนก็ได้ในยามค่ำคืนผมชอบไปที่เกาะต่างๆของประเทศไทยมากๆผมเคยไปที่เกาะภูเก็ตเกาะพะงันและก็เกาะเต่าของประเทศไทยบอกได้เลยว่าทุกเกาะของประเทศไทยจะไม่ได้เหมือนที่มาเลเซีย ค่าเครื่องดื่มนับว่ามีราคาที่ถูกกว่ามากมันทำให้ผมสามารถใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องกังวลว่าเงินในกระเป๋าของผมมันจะหมดความสนุกสนานไปมากกว่านั้นก็คือชีวิตในยามค่ำคืนมีทางเลือกให้สนุกอย่างมากมายหลากหลาย แม้ว่าในมาเลเซียก็มีอยู่บ้างเหมือนกันแต่มันก็เป็นสิ่งที่หาได้ยากกว่าอีกทั้งยังมีราคาที่สูงกว่าด้วยผมบอกได้เลยว่าคนส่วนหนึ่งมาที่ประเทศไทยก็เพราะความบันเทิงเหล่านี้ ในขณะที่ความเห็นของคนที่ชอบไปที่หาดใหญ่นะครับ ก็บอกว่า ผมไปที่เมืองไทยนี่ก็เพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์ของพวกเขาเลย ร้านอาหารนั่นแหละ ไก่ทอดหาดใหญ่นั่นคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมชอบไปที่เมืองไทย ผมชอบทานอาหารริมทะเลอยู่ที่สงขลาด้วยเช่นกัน แต่ไก่ทอดหาดใหญ่คือสิ่งที่ดึงดูดผมมาตลอด ผมไปที่หาดใหญ่ทีไรก็ต้องซื้อทุกครั้ง ผมไปครั้งล่าสุดเหมือนกับว่าทั้งร้านมีแต่ชาวมาเลเซียทั้งนั้นเลย ผมแทบจะไม่ได้คุยกับคนไทยซะด้วยซ้ำยกเว้นแต่พนักงาน เพราะว่าลูกค้าที่ร้านแทบจะเป็นชาวมาเลเซียด้วยกันทั้งนั้น ความเห็นถัดมานะครับก็เล่าว่าเขาก็ขับรถมาในช่วงวันหยุดนะครับ ครั้งหนึ่งเคยขับรถมาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ และเขาก็เล่าว่าในช่วงวันหยุดเนี่ย มีรถจากมาเลเซียเข้ามาเยอะมากเลย และก็ต้องใช้เวลานานมากๆกว่าจะได้เข้าเมืองไทย แต่พอเข้าเมืองไทยไปแล้วก็แน่นอน ผมวางแผนสิ่งที่จะทำไว้ แต่พอไปถึงที่หาดใหญ่เท่านั้นแหละ ผมไม่ได้จองโรงแรมไว้ล่วงหน้าแน่นอนว่ามันเต็มหมดเลย ผมแทบจะหาที่พักไม่ได้ ในตอนแรกผมไม่ได้คาดเดาว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้มันคงจะมีที่พักว่างอยู่บ้าง แต่กลับกลายเป็นว่าผมหาที่เช็คอินไม่ได้เลย มันจำเป็นต้องจองล่วงหน้าเอาไว้ถึงจะไม่พลาดโรงแรมดีๆ ความเห็นถัดมานะครับก็เล่าว่าที่เขาไปเที่ยวหาดใหญ่เนี่ยก็เพราะเหตุผลในเรื่องของวันหยุดนะครับ เขาชอบไปในช่วงวันหยุดมากๆเลย หาดใหญ่คือที่ที่ชอบมากๆ เหตุผลก็เพราะว่าใกล้จากสถานที่ที่ผมอยู่ เมื่อเดินทางจากมาเลเซียก็อารมณ์คล้ายๆข้ามชายแดนไปแล้วก็สามารถไปถึงได้เลย แต่ถ้าไปในช่วงวันหยุดก็อาจจะมีข้อเสียตรงที่มันอาจจะรถติดมากๆ ผมชอบไปเที่ยวหาดใหญ่เพราะว่าสามารถเดินทางไปเช้าเย็นกลับได้ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไปพักที่นั่นเป็นเวลาสองคืนในช่วงวันหยุด การค้างคืนที่หาดใหญ่แม้ว่าจะมีสภาพแวดล้อมที่คล้ายกันอยู่บ้าง มันอาจจะคล้ายกันกับมาเลเซียกับไทยแน่นอนว่าคล้ายกันอยู่แล้ว แต่ชีวิตในช่วงค่ำคืนมันไม่เหมือนกันเลยนะ ผมจะบอกในเรื่องของตอนกลางคืน นั่นคือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่าง พอเข้าสู่ในช่วงเวลาค่ำคืนแล้ว มันจะแยกออกอย่างชัดเจนเลยว่านี่คือเมืองไทย ส่วนนั่นคือมาเลเซีย มาเลเซียจะมีความเงียบสงบในช่วงเวลาค่ำคืน หลังสี่ทุ่มไปหลายๆเมืองก็จะมีความเงียบเหงาแล้ว แต่พอเป็นหาดใหญ่ เมืองแห่งนี้ในช่วงค่ำคืนกลายเป็นเมืองช้อปปิ้ง สามารถเดินเที่ยวดื่มกินได้อย่างสนุกสนานมากๆ แต่ขณะเดียวกันที่เที่ยวทางธรรมชาติก็มีอีกด้วย เราสามารถเดินทางไปยังพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อเข้าถึงธรรมชาติที่สวยงามได้เลย ผมชอบไปที่เกาะลีเป้ด้วยเช่นกัน นั่นอยู่ใกล้กับลังกาวี แต่ลีเป้นั้นสวยกว่ามากๆ ในขณะที่บางคนนะครับก็วิเคราะห์ออกมาเลยว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวของชาวมาเลเซีย ผมมักจะเจอชาวมาเลเซียด้วยกันเมื่อไปที่ในเมืองเป็นหลัก เหมือนกับว่าหลายๆคนจะมากินเที่ยวในตัวเมือง แต่เหตุผลก็เป็นเพราะว่าตัวเมืองของประเทศไทยสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้อย่างเป็นอิสระมากกว่า และการเดินทางทุกวันนี้ก็สะดวกสบายมากกว่าแต่ก่อนมากๆ สามารถนั่งรถไฟไปได้เลย ตัวเมืองของประเทศไทยต้องบอกว่าไม่เหมือนมาเลเซียจริงๆ มันไม่ได้มีความเงียบเหงาในช่วงเวลาค่ำคืน ตอนกลางคืนสามารถออกเดินมากินข้าวได้ แค่เดินมากินข้าวนี่ก็เป็นความรู้สึกที่สร้างความแปลกใหม่ให้กับผมได้แล้วนะ ในช่วงเวลาค่ำคืนยังมีตัวเลือกทางอาหารที่หลากหลาย ในมาเลเซียถ้าไม่ใช่เมืองใหญ่ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวจริงๆ ก็อาจจะไม่ได้มีแบบนั้นเลย ขณะเดียวกันห้างในเมืองไทยก็ใหญ่โตมากๆ ในความหลากหลายของสินค้า การเดินห้างในไทยก็มีความสนุกสนานอย่างหนึ่งด้วย เหตุผลก็เพราะว่ามีราคาสินค้าที่ราคาถูกหลายอย่าง แต่ถ้าหากพูดถึงเรื่องห้าง สิ่งที่แตกต่างจากมาเลเซียจริงๆต้องไปที่ห้างในใจกลางกรุงเทพ ห้างในกรุงเทพนับว่าใหญ่โตมีความหรูหรา และก็มีทางเลือกที่หลากหลายมากๆ ความเห็นถัดมานะครับก็วิเคราะห์ส่งท้ายไว้ว่า การที่ไทยได้รับความนิยมทางด้านการท่องเที่ยวจากมาเลเซีย เป็นเพราะว่าประเทศไทยกำลังนำเสนอในสิ่งที่ท่องเที่ยวมาเลเซียไม่มี ไม่ว่าจะเป็นการกินดื่ม ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวในช่วงเวลาค่ำคืน บวกกับความอิสระในแบบที่ไม่ได้มีข้อจำกัดแบบในมาเลเซีย ทั้งหมดทั้งมวลตอบโจทย์ผู้คนโดยตรง และผู้คนจำนวนมากต้องการสิ่งเหล่านี้ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับปิดท้าย สำหรับท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับสวัสดี